ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้สถานประกอบกิจการ สมัครใจเข้าร่วมโครงการต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ทำให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญซึ่งกันและกัน ซึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการต่างๆ จำนวน สี่สิบเก้า แห่ง จาก เจ็ด ประเภทรางวัล ได้แก่ รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน รางวัลสถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมการคัดเลือกสถานประกอบกิจการ และรัฐวิสาหกิจต้นแบบแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
แรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สสคนราธิวาส
รางวัลมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ รางวัลแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี และตราสัญลักษณ์ไปใช้ในการบริหารกิจการ และรางวัลการจัดระบบการบริหารจัดการแรงงานที่ดีในภาวะวิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจากความร่วมมือร่วมใจของทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ไม่เพียงแต่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากภาครัฐเท่านั้น ยังนำความภูมิใจให้แก่นายจ้างและลูกจ้าง และยังเล็งเห็นประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวอีกด้วย
ที พี ที เอช Power ห้า โรงไฟฟ้า ที พี ที เอช Power ห้า เป็นโรงไฟฟ้าขนาด วี เอส พี พี มีกำลังขายไฟ หกจุดสาม เมกะวัตต์ครับ โรงไฟฟ้าถือเป็นสถานประกอบประกอบการที่มีความเสี่ยงระดับถึงขั้นรุนแรง ซึ่งทางผู้บริหารให้ความสำคัญด้านบริหารการจัดการความปลอดภัยชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม จึงเข้าร่วมโครงการสถานประกอบการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม จากผลที่เราได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่น ต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ก็ทำให้พนักงานเกิดความภาคภูมิใจ มีความมั่นใจในการทำงาน และเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยที่บริษัทดำเนินการ ส่งผลให้การดำเนินการต่างๆ บรรลุตามเป้าหมาย อุบัติเหตุเป็นศูนย์ได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อทางสถานประกอบการมุ่งเน้นด้านความปลอดภัยและด้านสิ่งแวดล้อมแล้ว ทำให้ชุมชนรอบๆจะมีความปลอดภัยและจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งผลให้โรงไฟฟ้าสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ ผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนินาศิเราะนิเวเลาะตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ บริษัทตากใบการโยธาจำกัด บริษัทตากใบการโยธาได้มีการเข้าร่วมมาตรฐานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในสถานประกอบกิจการต่ออายุครั้งที่สองจากการดำเนินงานครั้งที่หนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งบริษัทได้มีการกำหนดนโยบายและสนับสนุนให้มีการเข้าร่วมมาตรฐานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในสถานประกอบกิจการ มีการเฝ้าระวังและป้องกันอย่างเป็นระบบ
I ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out.
โดยการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันยาเสพติดแก่ลูกจ้าง ซึ่งจะขยายไปยังสังคมอื่นๆ โดยอย่างยิ่งครอบครัวและชุมชนของลูกจ้าง และส่งผลให้ลูกจ้างมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป บริษัทตากใบการโยธารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้มีการสนับสนุนและส่งเสริมให้บริษัทได้มีการเข้าร่วมมาตรฐานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในสถานประกอบกิจการ ที่เรียกว่าสั้นๆว่ามยส.
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสก็ต้องขอขอบคุณสถานประกอบกิจการนายจ้างลูกจ้าง ตลอดทั้งภาคีเครือข่ายด้านแรงงานนะคะที่ให้ความร่วมมือกับสำนักงานโดยการเล็งเห็นถึงความสำคัญของกิจกรรมต่างๆของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งแต่ละโครงการก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจทั้งของนายจ้างและลูกจ้างที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะดำเนินกิจกรรมจนผ่านหลักเกณฑ์ตามที่กำหนดนำไปสู่การรับรางวัลในวันนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาสก็คงจะได้รับความร่วมมือจากท่านด้วยดีเช่นเคย ขอบคุณค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน